ครับ
อืมอาจารย์บัญชัยมาแล้วครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านแล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
อาจารย์ครับไม่อาบัติปาราชิกครับอาจารย์ครับ
ก็ ถ้าคุณมีเงิน มีพวก มีพลังมีอำนาจ
อืม
นะถ้าเจ้าคุณสนอขออภัยท่าน
อืม
ชาปนกิจหรือเผาไปแล้วเนี่ย
อืม
ท่านใช้เป็นแบบนี้นะ
อืม
ท่านจะอยู่ได้
อืม
เพียงแต่ว่ามีเงินมีอำนาจแล้วสร้างพลังไม่เป็น
อืม
แล้วก็เก็บไว้ใช้คนเดียว แล้วก็ไม่ได้สร้างสมพลังอำนาจไว้เนี่ย
อืม
ในที่สุดก็ฆ่าตัวตาย
อืม
ผมพูดแรงไปหรือเปล่าไม่รู้ละ
ก็ตรงอาจารย์ตรงอืม
นะ ว่า บางคนเขาวิเคราะห์มามีเงินไม่ต่ำกว่าห้าร้อยถึงพันนะเขาก็ลองนั่งไล่ลวนตัวเลขให้ผมฟังกัน
อืม
ครับ
เอาละแต่ท่านมรณภาพไปแล้ว เพียงแต่ผมกำลังเปรียบว่า มีเงิน มีอำนาจแล้วสร้างพลังมวลชนสร้างคนไม่เป็น แล้วเอาเงินไว้ใช้เพื่อตัวเองเนี่ย ในสุดตัวเราก็แคบลง
ไม่มีบารมี
อ่าไม่มีบารมีแล้วในที่สุดพอแคบลงเนี่ยไม่รู้จะอยู่ยังไงก็ฆ่าตัวตาย มีคนรวยเยอะๆที่ฆ่าตัวตายเท่าที่คุณเห็นนะนะฮะเอาละทีนี้ผมกำลังมาพูดถึงว่าเรื่องวัดธรรมกายเนี่ยถ้าตรงไปตรงมากันตั้งแต่ต้น เพราะแน่นอนวัดธรรมกายเนี่ยผมว่าเก่งเขาให้เหยื่อกับคนทั้งหมดไว้ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า พูดตรงไปตรงมากินเหยื่อเขาหมด พอกินเหยื่อเขาหมดเสร็จก็ติดแงกหมด นะฮะดิ้นหน่อยก็ไม่ได้นะครับเจ็บปากนะครับ ไปไปมามาก็วางเฉยแล้วก็ปล่อยเลยตามเลย ผมลองเปรียบเทียบกันเอา ไม่ว่าจะเป็นกฎนิคหกรรมไม่มีใครอุทธรณ์ไม่มีใครฎีกาอะไรเป็นไงก็แล้วแต่เถอะ บางคนที่ร้องเรียนเนี่ยเราเอาไว้นู่นฟาดไอ้นี่ฟาดหน่อยคุณว่าถอนได้ไหมก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ธรรมดาธรรมดานะผมอยู่แวดวงของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเข้าใจนะแต่ สิ่งหนึ่งเนี่ยผมลองให้คุณเปรียบเทียบนะพระลิขิตหรือพระบัญชาหรือความเห็นเนี่ยโดยไม่ต้องมีพระลิขิตอะไรเลยก็ได้
ครับ
กับมนุษย์ธรรมดาที่ทำกระบวนการสอบสวนเนี่ย ใครก็ได้เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอรวมทั้งฆราวาสจะร้องหรือพระจะร้องหรือไม่ร้องอะไรก็แล้วแต่เถอะ กับประมุขสูงสุดของ ศาสนจักรหรือพุทธจักรเนี่ย พูด เขียน คุณจะเชื่อใคร และคุณจะทำอะไรให้ใคร จริงหรือเปล่า
ครับ
ก็ไอ้นั่นมันเป็นกระบวนการบางเรื่องเนี่ย ตำแหน่งสูงสุดผู้นำสูงสุดประธานสูงสุดพูดแล้ว ไม่ต้องไอ้เรื่องกระบวนการเรื่องนิคหกงนิคหกรรมเนี่ยมันทีหลัง
อืม
อืม
ผมถึงบอกว่าถ้าไม่ร่วมด้วยอวยกันไม่ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยไม่มีทางหรอกที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้
อืมอืม
อืม
แต่พอสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ทั้ง ฝ่ายอาณาจักรก็โดดเข้ามาช่วยอวยกัน
อืม
นะเพื่อจะเอาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทางการเมืองกันด้วย
อืม
รวมทั้งศาสนจักรซึ่งอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอะไรอะไรที่มันกลบกันได้อะไรมันเกลื่อนกันได้แล้วก็ปล่อยให้มันจบจบไปนี่คือวิเคราะห์แบบสุดๆไปเลย
อืม
และ
อืม
อืม
ถามว่าเมื่อมันตกกระไดไปแล้วอะ
อืม
คือมันพลาดไปแล้วผิดไปแล้วมันต้องผิดให้สุด
ก็ต้องยืนกระต่ายขาเดียวไป
ๆต้องยืนกระต่ายขาเดียวใครจะมากลับลำอีก เพราะฉะนั้นคุณจะร้องไปกี่ครั้งกี่หนในเรื่องเดิมก็ช่างเถอะ
อืม
เขาก็ยืนยันว่าเป็นเป็นปาราชิกอ่ะไม่เป็นปาราชิกคือว่าตามกระบวนการเนี่ยมันอาจจะรับฟังได้
อืม
ถ้ามันเป็นโลกของฆราวาสก็ว่าได้
อ่าครับครับ
นะ แต่มันเป็นโลกของพระเนี่ยยิ่งเรารู้อยู่มันมีหลักฐานเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวะทามิเห็นคุณกำลังพูดชิตังเมชิตังเมมาสกผมก็เลยเอาบาลีให้คุณสักดอกหนึ่ง
อืม โอ้
อืม
นะ
ครับ
ก็มาสกก็คือเงินนั่นแหละสมัยก่อนเรียกว่าอ่าเขาเรียกเป็นค่า
อืม
อืม
ค่าของเงิน
ครับ
บาทสตังรูปีโ
อื
อืม
บราณเรียกว่ามาสก
มอืม
อืม
อืม
ห้ามาสกก็อาจจะบาทหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาอาจจะสามร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
นะแล้วก็คำว่าชิตังเมชิตังเมก็แปลว่าเราชนะแล้วชนะแล้ว
อืม
อืม
ก็หมายความว่าคุณทักษิณนั่งกรรมฐานแล้วก็ดวงตาเห็นธรรมคุณเปลวสีเงินเลยใช้คำว่าชิตังเมชิตังเมเราชนะแล้วชนะแล้ว
ครับ อืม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 
อืม
คือเวลาพระโบราณเนี่ยเขาชนะกิเลสหรือเขาสำเร็จหรือเขาเห็นดวงตาเห็นธรรมเนี่ย
อืม
เขาจะตะโกนว่า ชิตังเมชิตังเมชิตังเมเราชนะแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่าอันนี้ก็คือที่มาของคำว่าชิตังเม
อืม
ครับ
นะทีนี้เอาละพอเรื่องนี้ผมกำลังบอกว่า เรื่องนั้นเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่จะกลับมาลื้อฟื้นคืนเดิม
อืม
อย่างที่ผมบอกว่ายังไงยังไงจะต้องเป็นกระต่ายขานี้
อืม
และก็ต้องดันกันต่อไป
อืม
ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยผมว่าตั้งหลักกันให้ดี
อืม
นะฮะไอ้เรื่องนั้นอาจจะต้องปล่อยกันละเพราะทุกฝ่ายมันเอออวยช่วยกันมาตั้งแต่ต้นแล้วก็คงจะไปลื้อฟื้นอะไรเนี่ย
เหมือนฟื้นฝอยหาตะเข็บไปก็มีประโยชน์ละ
ผมมองแล้ว ยากมากยากมาก
อืมอืมอืม
แต่ถามว่าขาดความเป็นพระไหมถ้าจะให้ผมจับวินิจฉัยด้วยตัวผมเองอะ
อืม ในฐานะลูกศิษย์วัดละอ่ะ
ผิดถูกเนี่ยตัวเขารู้แต่ผมถึงบอกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาไง เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิภิสุ
อืม
กรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้เจตนา
อืม
ล่อเงินเข้าไปยักยอกเงินเข้าไปใส่เงินเข้าไปโอนที่ดินเป็นของตัวเองแล้วภายหลังโอนคืนมา มันก็อันเดียวกันนั่นแหละมันชัดเจน
อืมอืม
แต่เราจะไปบอกว่าไอ้กระบวนการสอบสวนมีการถอน ฟ้องถอนนี่ถือว่าจบแล้วมันมั่วๆซั่วๆกันน่ะคุณเข้าใจป่ะ
เออ
อืม
รู้จักมีซั่วไหมมีซั่ว
ใช่ คือคืออาจารย์วันชัยอันนี้มันมันมองเป็นหลายมิติมากคือคืออันหนึ่งในทางโลกอาจารย์วันชัยก็รู้กฎหมายดีอาจารย์เป็นอาจารย์กฎหมายเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเอาในขณะที่เอ่อทางผู้ฟ้องเนี่ยก็คือคือใครอ่ะอัยการถอน
ครับ
อัยการ
ฟ้องก็ต้องจบฟ้องซ้ำคดีเดิมไม่ได้ส่วนทางพระเขาก็มีขั้นเนี่ยที่เขาพยายามอธิบายกันมาว่า เปรียบเทียบศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอะไรก็ว่าไปแล้วก็ยกพระลิขิตไว้
มันไม่มีคนอุทธรณ์ก็ถือว่าจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเขาก็ว่าอย่างนั้นเออ
ก็แปลว่าศาลพระก็จบศาลโลกก็จบแล้วอะไรเงี้ยแต่ความเป็นพระเนี่ย
อ่าอ่า จบไปด้วยไหมอ่ะเออ
อย่างเงี้ย ผมต้องบอกว่าคุณจะเชื่อสมเด็จพระสังฆราชหรือว่าจะเชื่อกระบวนการล่ะ
อืมอืม
อืม
ก็สมเด็จพระสังฆราชเป็นพระหรือเปล่าอ่ะสูงสุดหรือเปล่าล่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ผมถึงบอกว่าไอ้เรื่องนี้ถ้าถ้าให้ผมเชื่อแยกกันคุณลองดูสิ
อืมอาจารย์
คนระดับเป็นพระนี่เวลาจะกล่าวหาใครปาราชิกเนี่ยตัวเองไม่ไม่แน่ใจไม่เชื่อมั่นแล้วไม่รู้จริง
อ่า
ผิดนะ
อืมอาจารย์ปาราชิกไปถึงตายจากความเป็นสงฆ์เลยนะใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อแล้วลองจากปาราชิกเขาเรียกภาษาเขาเรียกว่าอาบัติสังฆาทิเศษ
อาจารย์ อ่า อ่าสังฆาทิเศษแล้วก็ปาจิตตีใช่ไหมอาจารย์เป็นลำดับไปอืม
เออนั่นแหละแปลว่าถ้าสมเด็จพระสังฆราชกล่าวหาก็ใครเป็นปาราชิกแล้วไม่ได้เป็นเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ในวงการสงฆ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมาก
อืม
อืม
นะ
ครับครับ
อืม
เอาละนั่นแปลว่าถ้าให้ผมเชื่อเนี่ยผมไม่เชื่อกระบวนการทั้งทางโลกและกระบวนการทางนิคหกรรม
อืม
คือ
แต่ผมเชื่อพระลิขิตหรือพระบัญชาของพระองค์
อืม
อืม
คือเรื่องนี้ถ้าเรามองว่าเอาเงินวัดไปซื้อที่แล้วไปใส่ชื่อตัวเองเนี่ย
นะ
มันก็จบตรงนั้นแล้วอาจารย์ถึงแม้ว่าจะเอาเอาเอาสุดท้ายเนี่ยจะเอาหลังจากสู้คดีเสร็จแล้วเนี่ย ไปเอาที่เนี่ยไปคืนวัดมันก็เหมือนกับเอาของเขาไปแล้วนะอาจารย์คือคืออันนี้
เอาอย่างนั้นไอ้นี่ผมกำลัง
common sense common sense
ถามว่าถ้าไอ้ไอ้เจ้าสุภชัยเนี่ยมันก็ล่อเงินสหกรณ์ไปใส่ชื่อมันน่ะ
อืม
เออ
ใช่เปล่า
อืมอืม
ใช่อืม
แล้ววันนี้เกิดเจ้าสุภชัยมันหาเงินมาได้หมื่นกว่าล้าน
มันก็เอาไปคืน
อืม
มันบอกเฮ้ยเลิกกันแล้วเว้ย
อืมอืม
ว่าไม่ผิดแล้ว
อืม
อืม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 
อย่างนั้นเหรอ แต่ผมเชื่อว่าคนอย่างนายสุภชัยจะไม่โดนเหมือนธรรมกายก็คือจะไม่ไม่มีใครมาช่วยในลักษณะอย่างนี้
อืม
อืม
อ่า เอาละสิ่งที่กำลังจะบอกว่าอันนั้นปล่อยให้มันเลยตามเลยไปนะก็ถือว่าเป็นด่างเป็นด้วงเป็นแมงที่เกิดขึ้นในแวดวงทั้งกระบวนการยุติธรรมฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส
อืม
เรามาดูเรื่องใหม่ต่อไปเรื่อง ดี เอส ไอ กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนของจันทร์เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าถ้าตรงไปตรงมาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วตอนนี้ไอ้เจ้าสุภชัยเนี่ยมันมีความผิด
อืมก็ตอนนี้ก็อยู่คุกเลยวะ
หลายธงหลายดอกหลาย บทหลายมาตราอะไรก็ว่ากันไปเถอะ แล้วมันค่อนข้างชัดเจนแล้วอย่างที่ผมพูดเมื่อวันสองวันว่าเงินเนี่ยเอาไปทำไม เงินของชาวบ้านแกศรัทธาภาษาทะบ้าบอคอแตกอะไร เอาเงินชาวบ้านมาของเจ้าโก้เจ้าวาดเป็นเงินนู่นเจ้านี่แล้วอาจารย์วันชัยพลิกไปแล้วบอกเอาไปถวายก็มันจะบ้าเลย
อืม
นะเพราะนั้นในประเด็นตรงนี้มันเกินความจำเป็นไม่ใช่เงินของตัวเองแล้วตัวเองรับไปแล้วบอกไม่รู้ไม่เห็นจะนั่งเป็น พระฤาษีเตมีใบบอกผมไม่รู้หรอกมันเอามาจากไหนมันจะปล้นจะฆ่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาอีก
อืม
ผมก็ต้องถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็รู้เห็นเป็นใจ จะบอกว่าไม่รู้ใครถวายก็รับทั้งนั้นเป็นไปไม่ได้ไอ้หมอนี่มันอยู่วัดมาตั้งแต่ต้นน่ะ เป็นลูกศิษย์ลูกหามาตั้งแต่ต้นทำมาหารับประทานอะไรมันก็มองหน้าก็เห็นก้นน่ะ นะเอาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าลุยต่อไปแล้วจัดการต่อไปแล้วแบบตรงไปตรงมานะ ผมว่าจะได้เห็นดำเห็นแดงแล้วกรรมก็คงจะไล่ล่าจริง นะแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยมาผมเชื่อคณะสงฆ์ก็จะไม่กล้าอุ้มกันต่อไป
อืม
ใครขืนอุ้มก็จะมีอุปสรรคการขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างที่เป็นอยู่นี่แหละ ผมว่าอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาทำให้ท่านมีปัญหาในการขึ้นดำรงตำแหน่งเหมือนกัน
อืม
อ่าอ่าอ่านั้นเฉพาะเรื่องพระว่ากันไปแต่ผมจะพูดถึงสองสุให้ฟังต่อ
เกริ่นไว้เมื่อวานนี้อาจารย์
เออมีหลายคนก็บอกเฮ้ยไหนช่วยพูดหน่อยนะ ก็เอางี้มีเวลาอยู่เล็กน้อยเนี่ยนะผมจะไปแบบเร็วๆสั้นๆผมเห็นกำลังจะมีการเลือกนายกสมาคมบอลอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เลือกกันวันนี้หรือเปล่า
เลือกวันนี้เลือกวันนี้
วันนี้เก้าโมงครับ
เออ ผมสังเกตเวลาเราได้เงินเทาๆมาเนี่ยนะ
อืม
เราก็มักจะต้องไปฟอกกัน
อืม
แต่ที่เข้าไปฟอกอันหนึ่งเท่าที่ผมเห็นก็คือซื้อพระกันเท่าที่รู้
อืม
ครับ
หรือไม่งั้นก็ไปซื้อหวยลอตเตอรี่กันมา
อืม
อะไรอย่างในทำนองเนี้ยเงินเทาเนี่ยแล้วก็จะทำกันในหลายวิธีเพื่อฟอกให้มันเป็นเงินขาว
อืม
เหมือนกันครับสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยกำลังจะบอกว่านักการเมืองหลายคนเท่าที่ผมสังเกตนะ เวลาเขาเริ่มมีปัญหาทางการเมืองจะเทาหรือไม่เทาก็ตาม
อืม
ผมสังเกตว่าคนที่เล่นการเมืองในบ้านเรามันมีอยู่สองลักษณะคุณวาดครับ
ครับ
ก็คือประเภท อำนาจนิยม ใครชนะใครมีอำนาจก็แห่แหนแตนแต้ร่วมด้วยอวยกับเขาไปตลอด
อืมอืม
คุณบางพรรคคุณก็อาจจะเห็น เดินไม่ต้องไกลนั่งรถเลยไปถึงสุพรรณคุณก็จะเห็นแล้ว นะ
อืม
ก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าแกจะเป็นใครใครจะด่าพ่อล่อแม่กันมายังไงขอให้เอออวยช่วยให้เป็นรัฐบาลฉันเอาด้วยทุกครั้ง
อืม
นะ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าพวกอำนาจนิยม
อืม
กับอีกประเภทหนึ่งเราเห็นว่าอุดมการณ์นิยม
อืม
นะ ผมว่าบ้านเมืองเราเราจะเห็นน้อยมากนะเป็นนักการเมืองที่เป็นอุดมการณ์นิยมแล้วก็จะมีไม่กี่คนหรอก
อืม
นะแล้วเราก็จะเห็นว่าใครที่เป็นนักการเมืองในอุดมการณ์หรือมีอุดมการณ์เนี่ยเขาก็จะยืนหยัดอยู่ได้
อืม
ผมกำลังมองถึงคุณสุดารัตน์กับคุณสุวัฒน์ลิปตะ
อืมครับ
เขาตอนนี้ก็พูดง่ายๆรวมทั้งเนวินชิดชอบอีกคนหนึ่งเอาเลื้อยเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อืม
เอาละเขาก็พยายามเอากีฬาเนี่ยมาเหมือนกับเป็นการบดบังฟอกตัวเองกันเหมือนกัน
อืม
คุณยังสังเกตว่านักการเมืองหลายคนก็ชอบเล่นบอลอยู่ในแวดวงกีฬาเนี่ย
อืมอืม
ก็จะเห็นนัก
คุณสุวัฒน์นี่ก็นักเทนนิสไป
อืม
เขาเขามาเป็นนายกสมาคมนู่นนี่นั่นคุณว่าเขาเป็นเพื่ออะไรคุณว่า
อืม
มันใจมันรักกีฬาจริงๆหรือเปล่า
อืม
ผมไม่รู้นะแต่ผมสังเกตว่าบางคนเนี่ยเหมือนเอากีฬามาเป็นเครื่องบังหน้าในสถานการณ์การเมืองไม่ปกติ
อืมให้ให้มีที่ยืนอยู่อ่ะอ่ะ
เออให้มีที่ยืนและให้มีกระแสของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ กับอีกวิธีหนึ่งนักการเมืองบางคนใช้ การบวชการเรียนหรือการศาสนานั้นเป็นเครื่องชำระฟอกกิเลสจริง
ๆอืม
หลายคนคุณอาจจะเคยเห็นคุณเนวินก่อนที่จะมาเป็นบุรีรัมย์เนี่ย ใช่ไหม
อืม
ที่จะบอลเบิร์นอะไรเนี่ยเขาก็ไปบวชอินเดียนานนะ
อ่าครับ
ไปปฏิบัติธรรมถึงขนาดสวดมนต์สวดพรสวดบทอะไรได้เยอะแยะเบิกบานหมด นะจริงจังทีเดียวแล้วเขาก็เกิดดวงตาเห็นธรรมในระดับหนึ่ง
อืม
ผมกำลังพูดถึงคุณสุดารัตน์เนี่ย
อืม
ซึ่งถามว่าลึกๆเนี่ย ผมว่าเป็นยังไงไม่รู้แต่เขาชอบยืนอยู่กับอำนาจในในสายตาผม
อืม
ผมไม่ได้มองถึงขนาดเป็นอุดมการณ์นิยมอะไรนักหนา
อืม
รวมทั้งสองสุวัฒน์อีกคนหนึ่งผมก็มองว่าเขาเป็นพวกอำนาจนิยมเหมือนกัน เพียงแต่เขาฉลาดมีวิธีการที่แยบยล
อืม
ผิดกับนักการเมืองคนอื่นๆ
อืม
บางคนเนี่ยมันอำนาจนิยมแบบดิบๆเถื่อนๆ
อืม
แต่สองคนเนี่ยผมว่าเป็นอำนาจนิยมแบบเนียนๆนะลึกซึ้งมากนะครับ
อืม
และคราวนี้เวลาในจำกัดเนี่ยผมก็มองเวลาอยู่
แน่
และ
เออ
และคราวนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินที่เห็นเขาเงียบๆแล้วกำลังแต่งขาวห่มขาวเป็นเบบี้บุดด้าอีกคนหนึ่งกำลังเป็นนักเศรษฐกิจเพื่อจะทำการค้าการลงทุนอะไรยิ่งใหญ่ลงลงโรงแรมอะไรตาอะไรมโหฬารมหาศาลนายก
อืม อืมอืมอืม
อ่าเทนนงเทนนิสอะไรก็แล้วแต่ ผมเองก็เคยเจอเคยนั่งคุยบอกผมไม่เอาแล้วผมอยู่เบื้องหลังนะไม่เอาแล้วนะไอเรามันนั่นนี่แต่ผมไม่ไม่เคยเชื่อนะ ผมเชื่อว่าเขาแตะโดยตลอดแต่เขาฉลาดก็ไม่ได้ทิ้งกับผู้แพ้
อืม
เพราะเขารู้อยู่ว่าในประเทศไทยก็เคยคุยกับผมว่า มันมีคนที่กดปุ่มประเทศไทยได้ไม่เกินสี่ห้าคน
อาจารย์ครับ
โอ้อาจารย์โดนตัดแล้ว
นุกหมดทุกวินาทีอาจารย์ไปแล้วครับ
แล้วรวมทั้งคุณทักษิณด้วยที่กดปุ่มได้
อาจารย์ต่อไหมหรือจะพรุ่งนี้
ไม่ต่อครับเวลาผมกำลังจะไปที่อื่นแล้ว
งานพรุ่งนี้เจอกัน ได้ครับงั้นพรุ่งนี้เจอกันครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
<laughs>